ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการปลูก พืชตระกูลขิงข่าขมิ้นนะคะ เพื่อไม่ให้ว่าปลูกยังไงให้มันไม่ติดโรคและไม่ติดเชื้อราวันนี้มีตัวผู้ช่วยค่ะ รู้จักไหมคะนี่อะไรเอ่ยนี่คือปูนแดงนะคะ มีหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปมีไว้ทำอะไรเอ่ย ตอนนี้ซอจะต้องมีทำการปลูกขยายขิงนะคะ แล้วก็ข่าแล้วก็ขมิ้นขาวเอ่อตอนนี้แยกออกมาเป็นหัวหัวเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้ค่ะให้เห็นเนี่ยค่ะเป็นขมิ้นขาวที่เรามาเราก็จัดการเอา อันนี้นะคะ คุณสมบัติของปูนแดงนะคะ มันจะมีคุณสมบัติหนึ่งคือฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะปลูกนะคะ ให้เอาอ่าปูนแดงนะคะทาบาดแผลมันตรงนี้สักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้การติดเชื้อรานะคะ เวลาเราปลูกข่าปลูกขมิ้น ปลูกไพรประเภทตระกูลเหง้าทั้งหลายอะค่ะ เพื่อไม่ให้มันหัวฝ่อนะคะ แล้วก็ อ่าแล้วก็มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาปลูกแล้วอัตราการโตของมันก็จะอวบโตอย่างนี้ อันนี้คือขิงนะคะ ตอนนี้ซอจะใช้วิธีปลูกขมิ้นขาวที่แบ่งออกมาเป็นแง่งๆเงี้ยค่ะ จากนั้นพอติดเชื้ออ่าพอทาปูนแดงแล้วนะคะอ่าเพื่อป้องกันการติดเชื้อแล้วนะคะนะคะ ใช้ได้กับพืชตระกูลเหง้าทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าขิงข่าขมิ้นได้หมดนะคะ เราพาอย่างนี้ค่ะเนี่ยเป็นการรักษาแผลเขาละ อ่าเนี่ยเราก็เอามาใส่ตรงดินนี่แล้วก็จะปลูกเข้าไปวางแล้วก็กลบ แค่นี้เองนะคะ แล้วปูนแดงนี่นะคะ หาซื้อไว้นะคะ กรณีที่เราตัดกิ่งหรือว่าตัดกิ่งหรือว่าการเขาเรียกว่าตัดตัดเพาะพันธุ์กิ่งใช่ไหมคะตกแต่งกิ่ง ถ้ากิ่งมันเป็นแผลค่ะ เพื่อไม่ให้มันเป็นเชื้อราเราก็เอาปูนแดงของเรานี้นะคะ ไปทาทานะคะ แล้วก็ปูนแดงจะมีคุณสมบัติอีกอย่างก็คือว่าช่วยในเรื่องของการเชื้อราด้วยนะคะ ถ้าเราเอาไปแช่ในน้ำเปล่า แล้วถ้ามันตกตะกอนเนี่ย ก็เอาไปน้ำที่เปล่าที่ตกตะกอนเนี่ยค่ะ ที่น้ำปูนใสเนี่ยค่ะ เอาไปเทต้นไม้หรือเทอะไรที่มันเป็นเรื่องของเชื้อราได้ด้วยนะคะ ใครสามารถเอาไปทดลองใช้ได้นะคะ ใช้ได้ผลนี่ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันนะคะ ในเรื่องของการเทคนิคการปลูกต่างๆ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ